สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือ ITD เตรียมจัดงานมหกรรมความรู้ครั้งยิ่งใหญ่ Thailand Trade Exponential Fest 2024 สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือ ITD เป็นองค์การมหาชนภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งมีความร่วมมือกับองค์กรภายในประเทศ และต่างประเทศ จัดงานมหกรรมความรู้ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ SME ไทย Thailand Trade Exponential Fest 2024 ภายใต้แนวคิด Inspire SME ไทย ติดปีกไกลทั่วโลก ในวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 ที่ True Icon Hall ชั้น 7 ศูนย์การค้าไอคอนสยาม โดยในงานได้รับเกียรติจากนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมคณะผู้บริหารจากหน่วยงานต่างๆ ในโอกาสนี้ ITD ได้จัดให้มีพิธีมอบรางวัล SME Inspiration Award 2024 ให้กับบุคคลที่ประสบความสำเร็จ และเป็นต้นแบบที่ดีในการสร้างแรงบันดาลใจทั้งหมด 7 สาขาค่ะ
ITD แล้วก็ต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการ SME ให้เห็นผู้ที่เราเชิญมาที่ประสบความสำเร็จ ให้ผู้ประกอบการ SME ที่กำลังมีความใฝ่ฝันที่จะเติบโตเป็นรายใหญ่ให้มีกำลังใจ แล้วก็สถาบัน ITD เราก็จะมีในเรื่องของคำแนะนำข้อเสนอแนะ หรือแอปต่างๆ ที่จะให้ผู้ประกอบการ SME ได้เข้ามาใช้ แล้วก็จะได้รู้ว่าปัญหาในการที่จะทำธุรกิจเติบโตนั้นติดขัดอะไร ทางสถาบัน ITD จะช่วยเหลือ แล้วก็จะดูแลให้แก้ปัญหาให้ครับวัตถุประสงค์การจัดงานอย่างที่บอกครับว่า นโยบายรัฐบาลนะครับ โดยผมเองได้รับมอบหมายจากท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัย ให้สานต่อนโยบายในเรื่องของดูแลคนตัวเล็กให้เป็นคนตัวใหญ่ ถ้าวันหนึ่งประเทศไทยรายได้ประเทศไทยเรามีจำกัด แต่มีรายจ่ายมากขึ้น เราไม่สามารถที่จะเป็นประเทศที่เติบโตทาง GDP ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะต้องทำให้ผู้ประกอบการรายเล็กเป็นรายใหญ่ เพราะเป็นรายใหญ่ปุ๊บเราก็มาดูแลน้องๆรายเล็กให้ไปทอดๆในส่วนนี้ครับเป็นนโยบายรัฐบาลนะครับ โดยท่านรักษาการท่านนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านได้ให้นโยบายไว้นะครับ ตั้งแต่วันแรก ๆ ที่อยู่เข้ามาในกระทรวงพาณิชย์ ก็อยากจะบอกทางสื่อมวลชนทุกคนนะครับ ว่ารัฐบาลมีความตั้งใจและก็จริงจังจริงใจในการที่ช่วยเหลือ SME ให้เติบโต เราไม่ได้พูดเพื่อเป็นนโยบายสวยหรูแต่เราพูดว่าเราต้องทำทำแล้วต้องจับต้องได้ประสบความสำเร็จได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลต้องรัฐบาลให้แนวคิดไว้แล้วให้ข้อกำหนดไว้นะครับ
ส่วนของกระทรวงพาณิชย์เองตอนนี้ก็มีสถานการณ์เกี่ยวกับน้ำท่วมเข้ามามันจะกระทบกับ SME รายย่อยในหลายจังหวัดที่ตอนนี้เตรียมแผน
ใช่ ในส่วนนี้นะครับมันเป็น ปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องน้ำท่วมเนี่ยที่ภาคเหนือเนี่ยมันเป็นปัญหาของรัฐบาลในภาพรวม ซึ่งท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ ซึ่งท่านเองก็ดูแลกระทรวงพาณิชย์ด้วยเนี่ย ท่านเป็นห่วงในเรื่องนี้มาก แล้วก็ท่านเองก็พยายามลงพื้นที่ แล้วก็มีการประชุมเรื่องวิกฤตต่างๆ เพราะมัน มีร่องมรสุมที่จะเข้ามาอีกนะครับ ซึ่งผมเรียนนะครับว่านโยบายรัฐบาลไม่ได้มีนโยบายที่จะต้องเวลาน้ำท่วมแล้ว เอาของไปช่วยเหลือไม่ใช่ เราจะทำไงแก้ปัญหาระยะยาว ในเรื่องนี้คือสิ่งที่รัฐบาลกำลังคิด แล้วต้องแก้ไขปัญหาให้ได้ แล้วก็เป็นปัญหาที่ SME กระทบ เราต้องมี นะครับแหล่งเงิน ของสถาบันการเงินในภาครัฐที่ช่วยเหลือ SME ให้แข็งแรงเหมือนกับเราช่วยเหลือภาคเกษตร เหมือนธนาคารธกสนะครับ แต่เราก็มีธนาคาร SME ซึ่งอยู่ในภายใต้ของกระทรวงอุตสาหกรรมที่ดูแลอยู่ในส่วนนี้นะครับก็ขอให้สื่อมวลชน เข้าใจนะครับว่ารัฐบาลมีความตั้งใจแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน แล้วก็ ต้องทำให้คนตัวเล็กเป็นตัวใหญ่ให้ได้ แล้วรายได้หรือ GDP ประเทศ โตสูงมากขึ้น แล้วทำให้พวกเรานั้น สามารถค้าแข่งกับคนทั่วโลกได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ